เรื่อง โมกขุบายวิธีตอนที่4ตัวฌานแท้คือภวังค์ ภวังค์เกิดขึ้นในขณะที่จิตเข้าถึงฌานมีอยู่3อย่างคือ ภวังคบาทคือจิตรวมเข้าสู่ภวังค์ขณะแวบเดียวแล้วก็ถอนออกมาเสีย ต่อไปคือภวังคจลนะ จิตที่ไหวตัวเข้าไปรวมเป็นภวังค์แล้วไม่ยอมถอนออกมารับอารมณ์ภายนอกเสวยอารมณ์อยู่ภายในใจ ซึ่งมีอาการคล้ายๆกับอารมณ์ภายนอกต่างแต่มีรสชาติที่พิเศษกว่า หรือจิตที่กำลังจะปล่อยวางรวมเข้าเป็นภวังคุปัจเฉทะแต่ยังไม่สนิทพอจะวางได้ ก็เรียกว่าภวังคจลนะเหมือนกัน ต่อไปคือภวังคุปัจเฉทะ จิตที่รวมเข้าเป็นก้อนเดียวไม่มีอาการแตกแยกแม้แต่นิดเดียว ถ้าจะพูดอีกในหนึ่งว่าในขณะที่จิตยังอาศัยกายอยู่ แต่แยกภพออกมาจากกายไปตั้งอิสระอยู่ตามลำพังผู้เดียวแล้วเสวยอารมณ์ตามลำพังของตนเองอยู่ต่างหาก เรื่องของสมาธิอาการที่ตั้งสติคุมจิต ให้เพ่งพินิจอยู่ในกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งให้รวมอยู่ในจุดเดียวกัน จนจิตแน่วแน่แน่นแฟ้นโดยมีสติรู้อยู่ว่า นี่สตินี่สมาธินี่อารมณ์เหลืออยู่หมดไปมีไตรลักษณญาณควบคุมอยู่ตลอดเวลานี่คือลักษณะของสมาธิซึ่งจะผิดแผกจากฌานดังกล่าวแล้ว สมาธิมีด้วยกัน3อย่างคือคณิกสมาธิอาการที่เข้าแล้ว รวมอยู่ในจุดเดียว แต่รวมเป็นครู่เป็นขณะมีลักษณะวับวับแวมแวมแล้วก็หายไปจนจับอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ ประการต่อไปคืออุปจารสมาธิ อาการที่จิตจวนจะรวมเข้าสู่อัปปนาซึ่งจะรวมแลมิรวมแลแต่ไม่ฟุ้งซ่านสาดสายออกไปภายนอกยึดเอาอารมณ์เป็นอุปทานเครื่องถือมั่นจะละก็ไม่ใช่จะเอาก็ไม่เชิงมีความลังเลเป็นสมุฏฐานอยู่ ประการต่อไปคืออัปปนาสมาธิ อาการที่จิตถอนสละออกจากอุปาทานทั้งปวง แล้วเข้ารวมกำลังสติสมาธิและปัญญาให้มีกำลังสมบูรณ์เต็มที่เกือบจะกล่าวได้ว่า ขันธ์ธาตุอายตนะนี้ แม้จะเป็นโลกอยู่ในโลกตามสมมุตินิยมก็ดี แต่ใจในขณะนั้นไม่มีโลกติดอยู่เลย จะเรียกว่าโลกก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าธรรมะก็ไม่เชิงเพราะอัปปนาไม่มีสมมุติในที่นั้น ขณะนั้นซึ่งอันพึงสังเกตได้ง่ายๆก็คือ ลมหายใจไม่มี หากจะมีปัญหาสอดเข้ามาว่าเมื่อลมหายใจไม่มีแล้วไฉนจึงไม่เสียชีวิตล่ะเพราะคนเราอยู่ได้ด้วยลมหายใจไม่ใช่หรือ เพิ่งเฉลยได้ว่าลมหายใจไม่ระบายเข้าออกได้เฉพาะแต่แค่ทางจมูกอย่างเดียวเท่านั้น ย่อมจะมีการระบายเข้าออกไปโดยทั่วๆของร่างกายนี้ แม้แต่ชั้นขุมขนทุกขุมขนก็เป็นที่ระบายเข้าออกของลมได้ ซึ่งเห็นได้ว่า ท่านผู้อบรมใจให้ละเอียดได้จนปล่อยวางอุปทานในรูปได้แล้ว อย่างท่านผู้เข้าถึงสัญญาเวทยิธินิโรธเป็นตัวอย่าง ซึ่งสัญญาและเวทนาได้ดับหมดแม้ลมหายใจก็ไม่มีตั้งอยู่ได้7 วันก็อยู่ได้ เรายังทำไม่ถึงตรงนั้นก็ไม่ควรจะเอามติของเราไปวัดกับสิ่งเหล่านั้น อำนาจการละกิเลสของสมาธิสมาธิเป็นมรรคละกิเลสที่เป็นของปุถุชน ทำคนให้เป็นอริยเจ้าได้ตามภูมิของมรรคนั้นๆมรรคมีอยู่ด้วยกัน4คือปฐมมรรคมรรคที่1ละกิเลสได้3อย่างคือสักกายทิฏฐิ ความเห็นเป็นเหตุถือตนโดยถือรั้นในกายก้อนนี้ว่าเป็นสาระจริงจัง มิได้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นด้วยไตรลักษณญาณ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในคุณพระรัตนตรัยอันเป็นเหตุให้ถือพระศาสนาไม่สนิทใจถือด้วยศรัทธาคลอนแคลน ศีลพัตตปรามาสลูบคลำการรักษาศีล และข้อวัด คือรักษาศีลและประพฤติวัดด้วยอาศัยเหตุอย่างอื่น ไม่เป็นอริยกันตศีลอริยกันตวัตเลย คำว่าอริยกันตศีลเน้นที่ศีล คือข้อปฏิบัติด้านกายวาจาอันบริสุทธิ์ที่พระอริยเจ้าสรรเสริญ คำว่าอริยกันตวัตเน้นที่วัดปฏิบัติหรือการดำเนินชีวิตโดยรวมที่เป็นไปเพื่อความงามสงบสมถะและเป็นแบบอย่างที่น่าเลื่อมใส ต่อไปคือทุติยมรรคคือมรรคที่สอง จะละกิเลสได้สามเหมือนปฐมมรรค และทำราคะความกำหนัดด้วยอำนาจกิเลสกามโทสะความที่จิตยึดประทุษร้าย และโมหะความหลงงมงายปราศจากเหตุผลให้เบาบางลงได้ ต่อไปคือตติยมรรค มรรคที่สาม จะละกิเลสที่เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำห้าได้ คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสกามราคะความกำหนัดด้วยอำนาจกิเลสกามปฏิฆะ ความหงุดหงิดด้วยอำนาจโทสะ ต่อไปคือจตุถมรรคคือมรรคที่สี่ ละกิเลสที่เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำห้า และกิเลสที่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงห้าได้โดยเด็ดขาด ซึ่งสังโยชน์เบื้องสูงนั้นก็คือ รูปราคะความติดใจในรูปธรรม อรูปราคะความติดใจในอรูปธรรม มานะความสำคัญตนว่าเป็นนั่นเป็นนี่ อุทธัจจะความคิดฟุ้งซ่านไปในอิทธารมและอนิถารมอวิชชาความหลงเป็นเหตุทำให้ไม่รู้จักในอริยสัจสี่ ฌานและสมาธิมีที่สุดต่างกันสำหรับฌานมีภวังค์เป็นที่สุด สำหรับสมาธิมีสมาธิเป็นที่สุด ภวังค์มีสามคือภวังคบาทภวังคจลนะและภวังคุปัจเฉทะ อาการที่จิตวิตกเข้าสู่ภวังค์มีลักษณะวูบวาบหรือแวบเดียวแล้วถอนออกมาเรียกว่าภวังคบาท อาการที่จิตไหวตัวตกเข้าสู่ภวังค์แล้ว ไม่ยอมออกมารับอารมณ์ภายนอก แต่เสวยอารมณ์อยู่ภายในใจเองซึ่งมีอาการคล้ายๆกับอารมณ์ภายนอก ต่างแต่มีรสชาติพิเศษกว่าหรือที่จิตกำลังจะปล่อยวางอารมณ์รวมเข้าเป็นภวังคุปัจเฉทะ แต่ยังไม่สนิทพอที่จะวางได้ ก็เรียกว่าภวังคจลนะ อาการที่จิตตัดอารมณ์ทั้งภายในและภายนอกขาดหมด รวมเข้าเป็นก้อนเดียว ไม่มีอาการแตกแยกแม้แต่นิดเดียวเรียกว่าภวังคุปัจเฉทะ ภวังค์เป็นชื่อภพของจิตเมื่อจิตมาถือปฏิสนธิในกายนี้แล้ว และกายนี้ยังมีอยู่จิตที่ถูกอบรมให้ละถอนอุปาทานได้แล้ว ก็จะเข้าไปรวมเป็นภวังค์ตั้งอยู่ในภูมิของตนโดยเฉพาะ ถ้ากายนี้แตกดับอาศัยไม่ได้แล้ว จิตดวงนั้นก็จะเป็นภพของตนเอง ไม่ต้องรับสัมผัสเกี่ยวเนื่องด้วยกายประสาท เมื่อจิตเดินอยู่ในภวังค์ทั้งสามนี้ เรียกว่าจิตเดินในสายของตน ส่วนอรูปฌานสี่ จิตได้เข้าถึงภวังคุปเฉทะแล้ว โดยประการทั้งปวง ยึดเอาอรูปธรรมเป็นอารมณ์สำหรับภูมิของฌานนี้ไม่มีปัญญาพอจะยกไตรลักษณะขึ้นพิจารณาให้เห็นชัดแจ้งในอริยสัจสี่ได้ จึงไม่เป็นทางที่จะให้สิ้นภพสิ้นชาติได้นั่นเอง คำว่าสมาธิมีสามอย่างคือ คณิกสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิ อาการที่ทำสมาธิจิตมีสติรวมเข้าไปตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียวแต่รวมชั่วครู่ขณะแล้วก็หายไปจนจับอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เรียกว่าคณิกะสมาธิ อาการที่จิตจวนจะรวมเข้าสู่อัปปนาซึ่งรวมเข้าไปถึงกับตัดอารมณ์ขาดทีเดียว จะรวมแหล่มิรวมแหล่แต่ไม่ฟุ้งซ่านออกไปภายนอก ยึดเอาอารมณ์มาเป็นอุปาทานเครื่องถือมั่นเรียกว่า อุปจารสมาธิ อาการที่จิตรวมเข้าสนิทสนมตัดอารมณ์ทั้งปวงขาดสิ้น และถอนสละออกจากอุปาทาน แล้วเข้ารวมกำลังสติสมาธิและปัญญา ให้มีกำลังสมบูรณ์ผ่องใส สว่างแจ่มจ้าอยู่โดยลำพังดวงเดียว ไม่เกาะเกี่ยวด้วยอุปาทานใดๆเรียกว่า อัปปนาสมาธิ จิตที่ถอนออกมาจากอัปปนาแล้วมาเพ่งพิจารณาธรรมะอยู่ ไม่ถึงกับถอนออกไปเป็นคณิกะหรือฟุ้งซ่าน ก็เรียกว่าอุปจารสมาธิเหมือนที่เรียกว่าอุปจาระถอนออกมาจากอัปปนาเบื้องต้นเรียกว่าอุปจาระเข้าถึงอัปปนา ฌานและสมาธิเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันฌานกับสมาธิต่างก็เป็นปัจจัยสนับสนุนให้กำลังแก่กันและกันไปในตัว บางครั้งจิตเข้าฌานคือภวังค์นั่นแหละ ขาดจากอารมณ์ภายนอกที่หยาบๆ เพ่งอยู่เฉพาะแต่ในอารมณ์ของฌานพอประมาณ แล้วออกมามีสติพิจารณาอารมณ์ของฌานหรืออารมณ์อื่นๆทำให้สติกล้าพิจารณาไตรลักษณะชัดเจนขึ้นกว่าเดิมจิตจะเข้าสมาธิได้รวดเร็วและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น บางครั้งจิตเข้าถึงสมาธิ มีสติมีปัญญาผ่องใสเบิกบาน ดำเนินอยู่ในไตรลักษณญาณตามวิถี ถ้าสติอ่อนปัญญาก็ซบเซาลงสมาธิก็ซึม แล้วจิตจะเข้าฌานหรือภวังค์เงียบไป หรือไม่ก็น้อมไปหาความสุขของฌาน คือเอกัคคตารมณ์แล้วเสวยสุขอยู่ สรุปแล้วฌานและสมาธิ ของผู้ฝึกหัดยังไม่ชำนาญ ย่อมผลัดเปลี่ยนกันเกิดขึ้นในอารมณ์กรรมฐานอันเดียวกันหรือต่างกันก็ได้ จะห้ามไม่ให้เกิดเป็นเช่นนั้นหาได้ไม่ แม้ผู้ได้ฝึกหัดให้ชำนาญแล้วก็จำจะอยู่ด้วยวิหารธรรมอันนั้น หรือนำมาใช้ในบางกรณี เว้นแต่ผู้ที่ติดอยู่ในฌานโดยส่วนเดียว จึงจะไม่ยอมออกและเปลี่ยนไปรับเสวยอารมณ์อื่น ความรู้พิเศษที่เกิดแต่ฌานอภิญญา6คืออิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ต่อไปคือทิพโสตะมีหูทิพเจโตปริยญาณรู้จักกำหนดใจของผู้อื่น บุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ ทิพจักษุมีตาทิพ และอาสวัคยญาณรู้จักทำอาสวะให้สิ้น5ข้อเบื้องต้น เกิดขึ้นด้วยอำนาจของฌานและเกิดขึ้นเฉพาะแก่ผู้มีอุปนิสัยวาสนาเท่านั้น ส่วนข้อสุดท้าย ผู้ที่อาศัยฌานและสมาธิทั้งสองมีกำลังเพียงพอ สนับสนุนเป็นปัจจัยแก่กันและกัน ไม่ติดไม่หลงอยู่ในฌานจึงจะทำอาสวะให้สิ้นได้ เรียกว่าเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติก็พึงทราบว่าอาสวัคยญาณไม่ใช่อภิญญาโดยตรงและมิใช่วิปัสสนาโดยเฉพาะหากเกิดแต่กำลังทั้งสองรวมกันฌานเป็นโลกิยะไม่สามารถทำอาสวะให้สิ้นได้ แม้สมาธิอย่างเดียวก็ไม่สามารถให้เกิดอภิญญาได้เพราะอภิญญาเกิดได้ด้วยอำนาจของฌานเท่านั้นเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ผู้ที่มีสมาธิตั้งอยู่ในโลกุตตรภูมิแล้วใช้ฌานอันเป็นโลกิยภูมิ โลกุตตรฌานไม่มีนะเป็นเครื่องมือเพื่อให้รู้ในอภิญญาฌานนั้นก็เป็นโลกุตตรฌานไปตามกันเหมือนรองเท้าเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงก็เรียกว่าฉลองพระบาทฉะนั้นหาได้เรียกว่ารองเท้าอย่างเดิมนั้นไม่นั่นเอง โปรดติดตามในตอนต่อไปจากบทบรรยายคำสอนโดยหลวงปู่เทศเทศรังสี ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ